โอ้
เจอเจออะไรคะ
ฉันชื่อวันนา
ค่ะวันหน้า
วันนาซี่มัด โยตุงไพร ตำบลวังวน
อืม
อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
อืม
ถึงจ่ายยาตัวนี้ลูกเจ้านี่คนคนเจอให้ ก็บอกมาไม่ใช่แบงแต่ไรเซ่รอยทั้งหมด ก็เจอก็ลองลองเล่ว่าตามันเป็นเป็นโมกมันเป็นควันในตานะถึงที่ล่างก็ ลองลองลองดูก็ความได้รู้ทึกว่ามันมกมกเกินมันไม่เต็มพื้นลำๆก็ยาเนียนเปลี่ยนกับปลายนิมิตตั้งแต่ตาลูกนี้ รู้สึกว่าดีขึ้น
อืมตา
เด็กกระเจงเหลนเดี๋ยวว่าคนที่เดินที่เดินนะมองตาก็เห็น แต่เด็กฉันมองตาก็ไม่เห็นเลย
อืม แต่ก่อนตาเป็นสร้างใช่ไหมคะ
ตาเป็นจ้างตาไม่ได้เป็นโตเป็นไรนะแต่ว่ามันมันมองไม่เห็นนะมันมันเป็นควันไปเลย
อ๋อ ค่ะ
ที่ที่ร่างพอนี้พอว่าตายาตัวนี้ ลูกเต้าผีประมาณเดี๋ยวตาตาบอดเที่ยงบอกไม่รู้บอดไม่บอดแต่นี่มาเหลนไกลเดินก็มาเหลนตามันแล้ว เหลนตาไกลแล้วไกลเดินก็เหลนมันแล้ว
อืม เล่นตาไกลกันนู่นนะตอน
เออเหลนแล้วตาไกลไกลตาที่ไรเหลนมันแล้วถึงที่ร่างก็
มามาใจนานไหมคะมา
ไม่ไม่ได้จ่ายนานคือขวดนี้ยังไม่ถึงที่
ยังไม่กรึงค่ะตอนนี้ตามาสว่างได้เห็นชัดใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงที่ไม่ว่า เหลนจัดเหลนตาเด้
นอกจากสายตามามีละเอ่อ
เลยถึงก็ไปตีร่างกาไปตกปูมากับมันมันมันหนังหนังเรือก็มันเจ็บเอว
อาชีพอาชีพของมานี่คือประมงใช่ไหมคะอ้าปูตกปูค่ะ
ประมง อ้าว ถึงตีร่างกา ว่ามันปวดแรงเอวนี่มันปวดมันปวดมันปวดทำอะไรไม่ได้ถึงเอายานี่ก็ตากตาแต่มือก็ลงไปหมดเลย พอหนวดแป๊บเดียวก็รู้สึกมามัดปูได้
มา
มัดปูได้บอกเลยตอนนั้นมันยกขึ้นไม่ได้แล้วมันมัดปูไม่ได้แล้วเจ็บเจ็บมากๆเลย
เจ็บ มหัศจรรย์มากนะคะมา
ก็หลงเล่นก็ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อยากกินหลงเล่ปะตึ้งเดี๋ยวทึกว่าดีขึ้นที่ตอนนี้การ ไม่เดินกับเลขแล้ว
ค่ะค่ะแต่เดินกระเพกใช่ไหมคะไม่เดินกระเพกแล้ว
การกับเลขแล้วเดี๋ยวจริงตอนหนัง
แล้วก็บั้นเอวที่เราเคยเจ็บใช่ไหมคะตอนนี้มามีความรู้สึกว่าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
ทรมานแล้วก็สายตาของมาตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ
ก็ดีขึ้นแล้ว จ้ะ
สุดยอดเลยนะคะผลิตภัณฑ์มาว่าสุดยอดไหมคะผลิตภัณฑ์
สุดยอดสุดยอดมาก
ตัวดาวอินคานะมะ <laughs> ค่ะ
อืม ได้ยินค่านี่รู้สึกว่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณมามากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ